นี่เขาเข้าป่าหากินอีกมื้อนี้ นี่ไปกับพันไปกับพันเวิร์ดมานี่ นี่กูกระพุกใหญ่นี่พี่น้องกูกระพุก โอ้ย ตัวหักมันสุดไปเลยหักอ่ะ สูงเลยป่ะ สุดเลย มาทำกินนะ สิหมูป่ากิน ฝนตกคืนเหมือน แม่นั่นเอง กัดกินมันเลยนะ ทางเก่า เต็มหมด ก็กินใหม่ มีคนดักอยู่หลุม นายพรานไงเข้ามานะ ก็ไปทาง ก็จะได้โตมันกินบางใหม่ เอายิงตกตัวหนึ่งเลย ก็ก็ มาเลยเนาะตัวหนึ่งมันใหญ่ เห็นโลกิน ยังเห็นอยู่กิน เขียว เต็มหมดเลย ยังเห็นได้กิน หกเลยเนาะ เราตามทาง ก็กัดใหม่สูงเลย สูงพอ เอาเรากับบอลของเรามันคำ สี่โมงห้าโมง เขาก็ลงมาหอดแคมเซ่เลยน้ำคือสีน้ำเซ่ฝนตกทั้งเทิงคนเลยนะ เขามาสุดก่อนโมเมนต์เลยนะ โอ้ยหกเลยทางสิจือหรือเปล่าทาง บุลง นานไว้เนาะสวัสดิ์มานัดกัน ส่งยังเลย
กรอกนะ
ไม่ใช่โต
ตัวนึง
เอ้าสำนัดกันคอยกันตัวหนึ่ง
มื่นเมื่อเนาะเฮาเนาะ
เพิ่นก็ได้กระหอกตัวหนึ่งสำนัดกันเนาะโอ้ย มื่นกลับนอนนี่มื้อนี้เนาะ
เอออันนี้แหละ
น้ำเสก็ยังคือเก่าเนาะ ยังบ่ลงป๊าด เหือก็ยังยังอยู่ โอ้ย บกลายเติบติเนาะ หักคนเลยว่ะ เอาอะไรตัวหนึ่งเพิ่นก็ได้ตัวหนึ่งโอ้ อย่ามาเนาะพอได้กินเนาะเป็นได้ฉัน ปักปอนนั่นหนึ่ง เป่งก็หอกกันสมลงเบิ่งเนาะ ลองเบิ่งกินตัวหนึ่งพอแล้ว
เออตัวนึงแล้วกิโลบดดอกสอง
นั่นๆเอาตัวหนึ่งพอ
ขันสมสิมีสมในใส่หมดแดงหมดแดงเห็นบ่
แล้วผักผักติ๋วฮะเราบ่ผักติ๋วหมดแดงเท่านั้น วันนี้นะ เอากินกันเลยสามัคคีเลยเนาะ
อืม
อืมลุยเอา
น่ะ แล้วพักผ่อนเมื่อยดีดอก
เมื่อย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 พี่อยากมันตัวตัว ตัวนั้นบิน เจ็บบีแขนย่างจนจุกแข่งสองแข่ง เกี่ยวนะครับอยู่ อืม
แกะใหม่
อืม
ฉันไปเห็นไปแกมาหงไป
ให้มาหง
อืม เขียแกมาหง ไปทำบัตรบอแซ่ครับ อืมเชิญเข้าไป
เห็นก็จะมีรถเท่านั้นเนาะ
อืมนี่ครบมัด
อืม โอ้หนาวอ่ะ เมิดคือมันเมิดได้ร่างได้เมิดได้ อยู่เนื้อต้องได้อยู่เนื้อ เอากินข้าวแล้วแล้วก็พักผ่อนแต่ว่าพ้นตกอีกพี่น้องโอ้ยตายเลยแบบนี้ อย่างนี้อย่างนี้มาเลยได้ได้ อืม อ่ะ บน โอ้เหมือนเขาเหมือนเขาเลยเนาะ
เริ่มมืดแล้ว
อืม อ่ะพ้นได้มาหางบ่แห้งเป็นผลพลอย มัดโอ้มัดยังก่อน เจ้านอนดูกันบ่
อืม
อืมมัดนั่นแหละเห็นได้ใช่ โอ้ยเมื่อยเลยเจ้าเมื่อยอยู่บ่ นี่แหละเนาะมัดอีกเอ้า ต่ำๆเอาก็ได้แล้วบัดนี้ นี่ใช่ไหม ตกกะจีอ่ะเหมือนคลิปเลยเลย
เจ้าตกกันนะ
เอ้ยคงบ่ เออกูผมเจ็บเอวมาโทษว่า แล้วที่นอน โอ้ยบ่ได้มันเลยบ่ตกบ่ โอ้ โอ้ย อะไรแล้วเลยโอ้ รับเอาเลย โอ้ โอ้มาตอนดึกเนาะโอ้ยกำลังนอน โอ้ยแห้งเลย โอ้ อืม โอ้แล้ว ไปไหนได้บ่ได้บ่ น่า
เรา
มันไข่เนาะ
เรามีพยายาม
พยายาม
พยายามข่าว
โอ้เออ
เปียกจะแล้วลงลงเขาเขาเนี่ย
มันไล่ตามเลยเนาะ
ไปเก่า
อย่ามัน หมอดไผ่โอ้ยมันคือฝนตก เป็นอะไร เออยังติดอยู่ ยังนอนอยู่ได้ เปียกปะ
อืม
โอ้ยมันลายของตามสายมันเนาะ
อืมมันจะสายเปียกเบิด
โอ้ยังปอกแปกปอกแปกปอกแปกอยู่คนมัน น้ำเสียขึ้นห้องสีแดงน้ำเสีย น้ำเสียห้องสีแดงน้ำเสีย ยังตกอยู่คนปอกแปกปอกแปกโอ้โหตายระบาด น้ำเสีย อืม เปียกมัดมันอยู่บนนอน เปียกค่ะเปียกแน่บ่
เปียก เปียกที่ลำบากที่มวนบ่มวนเนาะ เพราะนั่นไปล็อกเป็นขัดนี่
แต่สิไปกลางไปบ่ไหลเนาะ มดคืนมันนี่เลยตก บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนเรื่องเสมอเลย อ๋อมันจะสร้าง
น้ำเต้ขึ้นกว่าเก่าว่าหันเบิ่งเด้อ
ลงเลย
เป็นบ่
มันยังมาวันนึงคือว่ามันขึ้นมันยังมันคักลง
เป็นลายอ่ะ
ลงลายเลย
คนไปตกแถวนี้นั่นนี่
เออเออ
รถก็
เฮ็ดยังเป็นยังใครอยู่มีกระหอกเนาะ มีกระหอกตัวหนึ่ง โอ้มันเลยเนาะ
ไหลลงตามสาย
นั่นมันลายตามชายไปของมันนั่นโอ้ย
เป๊ะ
ยากเฮ้โอ้ยคันเปียก
อืม
คักเลย
ลูกลูกลูกพูดดังพูดนอนอยู่
โอ้มันก็หมดเลยจ้าเนี่ย
อืมเปียก
ก็เปียกอันยะแล้วอันนี้มันไหลลงตามไปเลย
เปียกหมดเลย อืม
มันไหล อ้าว มันเป็นยังดอก ใจหมัก ดังคักระบัน แจงออกแจงออกเลยพี่น้องเอ้ยแต่ผลยังคือเก่าผลเนี่ยก็นะอ้าตัว น้ำก็คือเก่าขึ้นขึ้นลงลงอยู่หั่นละ ไข่นี่เขาหนึ่งให้หนึ่งเนาะ เขาหนึ่งให้เว้ มัดเลยให้เขากัน
อืมสุดท้าย
เอาเลยโอ้ย งัวไผ่ลงถีบมา เออ
เขาเอางัวลงมาปล่อยเสือลายลินหลอได้
เริ่มแล้ว อะไร งัวปลาว่ามันจะเบิ่ง อืม อ่ามา เอากิน หมอช่วงนี้ เขาเห็นไห้เห็นหน้าเด้
เออ
ปล่อยเห็นปกติเขาแล้ว ได้แหละก็หอกว่าโอ้ย
ไปใส่บ่ได้
ฝนตก อย่างเผาเนาะ หอกหวานเนี่ย ปูนเต็มมันอยู่กอกตัวนั้นเสียกลาง เห็นบ่ อ่านั่นกอกตัวนั้นเต็มเลย
ต้องมาได้ขายคลิปมาดิ
อืมเห็นบ่
เอาไหม
โอ้ยเหมือนปนกันยังคือเก่าไปดอก เอาไปเผากระหอกแกงกระหอกกินนี่แหละเพราะว่าได้กระหอกตัวหนึ่งเมื่อวานได้กระหอกสองโต้มาเนาะไปกินตัวหนึ่ง เอากินข้าวกินน้ำแล้วก็สิเลาะหาอยู่หากินบ่ได้ลงลุ่มบ่แล้วเลาะตามดงแล้วกลับแล้วบัดนี้พี่น้องโอ้ยได้อยู่บ่ได้ ฝนตกพุ่นห้างมาแห้งน้ำกันเลย
หาทางขึ้นเลยเลย
แห้งขึ้นนี่เลย พุ่น
ลงเลยขึ้นขึ้นเลยลง
อืม เมื่อเช้านี่ ยังเห็นอยู่กกตัวนั้นเลยหมดแล้วว่าเนี่ย เอาแล้ว แห้งแห้งแบบนี้ โอ้ เอาแล้วไก่นี่ไปไปเรื่องมาจักนี่
ไม่ได้ว่าก็ให้มันได้
กินมังให้เหรอ
ให้กับบอลอื่นกับอยู่มาอยู่บอลก็ต้น
โอ้ข่าวกันหนึ่งคักเลยเนาะ เด้อเอาตอนให้เพิ่นแนวใดคือว่าประมาณนั้นน่ะ อืม เอาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าทำแอนเจ้าแกงไม้กินข้าวน้ำลูกน้ำหลานได้ไอ้โซกไอ้มานผลกระตกตลอดอู้ นี่ให้เบิ่งให้แย่งได้บ่ได้ทวงให้ถามได้ นะ เป็นผักมันแข็งแห้ง
อืม สุดหนา
เป็นผักเอา มาอีกพี่น้องมากินข้าวน้ำกันตอนเช้าๆว่านกับ
อืม
ปิ้งว่านมันในแกงเนาะอ่า
อืม
อืม อืมโต อืม อืมเอา
น้ำขึ้นแห้ง
เพราะมันคือคักเพียงกกเสาไปเลยได้ครึ่งนึงเลยกกเสา
นี่แล้ว
อืม
แล้ว เจ้าของเราเอา หักเพิ่งๆมีเท่านึงดอกหลายปีจากมีเท่านึง ในรอบของมัน
เดี๋ยวก่อนนะเชฟมันเนาะ
อืม
เอาได้เอาได้สดได้บ่เลยนะ อืมจับตอนเราตอนใหญ่ๆมันจะแข็ง ลำบากไปน้องมาป่าส่วนไฟวันในกระยา ทำเมื่อจะได้เขาเลาะลง ดูน้ำ น้ำหอยหน่อยมากแล้วก็ เป็นเรื่องนี้เนี่ย
อืม
แห้งแล้วน้ำหอยหน่อยเลย
โอ้
หลายคนน่าจ่ายหย่อนเขาบอก
ทางบกไปเลย
พอแต่กินพี่น้องเอ้ยใจใจหมูปลาพอแล้วแต่มันบ่ง่าย
อืม
นายผ่านออกลายนายผ่านยานเสี่ยงไปกันเนาะ
อืม
จมอยู่เถอะ จนจะเป็นไข่เป็นนาวหย่อนเนี่ย
โอ้ฝนตก
เจ็บหัวเข่าทำอะไรกับมันอ่ะ
ตั้งแต่มือมาฝนตกเนาะ
แต่มือมาเรียนเลย
เย็นเลย ฝนกับฝนดีหรอ มามันนะส่วงมันโดยเฉพาะ
เนี่ย
งามมันโดยเฉพาะ รู้จักว่าฝนก็ยังพากันมา
มันเคยเลย
เคย <laughs> เคยมาเนาะ
พี่หัวดำเฮ็ดอันนี้ก็ได้แน่นัก
อืม
จะมันเลยช่องเบื่ออย่าง
อืม
เราจะไปการเงินนำที่เบิ่งเป็นบ่
บ่ย่างก็บ่ได้แต่รถเข้ามาบ่ได้
ไหว
โอ้หารถเข้ามาได้ครับเออ
จะมาไหนก็จะลำบากเราจะเมื่อน้ำหัวอยู่
อืม น้ำลาย
เอาแล้วเอาแล้ว ทำยังไงแล้ว ก็ห้องเอาเก็บเครื่องเก็บของนะบาทนี้ได้ เตรียมไว้ได้บาทนี้ เมื่อพ้นก็มาแล้ว ปุ่นน้ำเซ่แห่ง ป้าตัวหนึ่งนี่เพิ่นเก็บมานี่แห้งขึ้นมาเติมเนาะ ชีวิตได้ปุ่นยังแห้งพี่น้องบาทนี่น้ำนี่ป้าตัว เอาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเฮากินข้าวกินน้ำแล้วสิเก็บเครื่องเก็บของก็สิได้กลับก่อนบัดนี้เพราะว่าอยู่ต่อก็บ่ได้ข้าวก็หมด แล้วก็พ้นก็ตกแล้วอุปสรรคหลายอย่างมาสุดนี่ มาหาอยู่หากินก็พอแต่ได้กิน น้ำก็เริ่มมากขึ้นมากขึ้นเลยพวกเต็มก็สิได้รอกลับไปลงลุมไปแล้วถ้าพ้นตกก็ ความบ่ได้จะเป็นแน่นอนแถวดงแถวป่าบ่แล้วเพราะว่าความดังหวยบ่ได้ ก็ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องแต่ละคนที่เข้ามาก็ ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อลำๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจน หักแพงคือเก่ากลับก่อนเนาะ